สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นเขา ไปหา เห็ดหอบ เห็ดละโงก แล้วก็เห็ดไข่เหลือง เนาะ ช่วงนี้ก็ฝน ได้ตกมา เมื่อวันสองวันที่แล้ว เนาะ ก็จะมีนี่ครับบรรยากาศป่า ชุ่มฉ่ำมาก ก็เดี๋ยว เราจะดูว่า มันจะได้ไหมวันนี้เห็ดอะ แล้วมันขึ้นยังไง ครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ ก็มี ผู้ร่วมเดินทางสองคน ไม่มากันอีกหลายคน โอเคครับ ก็สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่เขาเรียกว่า กระบะเขานะครับเนี่ยท่านผู้ชม ตอนแรกก็เดินทางมาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะโน้ตเนาะ โน้ต เหงื่อแตกเลย <laughs> อันนี้ภาพบรรยากาศก็สวยงามครับ เดี๋ยวเดินไปทางตรงนี้อีก ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรครับก็น่าจะ ถึงจุดที่ว่าเห็ดมันขึ้นนะ เดี๋ยวตอนนี้เราขอยั้งกันก่อนเนาะ ก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาติดตามดูครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทางนี้เลยครับไปครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดที่ว่าเห็ดมันขึ้นนะครับเขาเรียกว่าอยู่บริเวณที่ป่าแดงเนาะ ป่าแดงนี่ครับเวลาเราหาเราก็ อย่าหาอย่างนี้ ถ้ามันมีเชื้อขึ้นก็ อุ้ยอันนี้ โอ้มีแต่เชื้อมันในนก <laughs> มีแต่เชื้อ จะขึ้นเป็นเม็ดๆเลยนะครับ นี่คือการหา เราก็เขี่ยไปอย่างนี้ครับไม่ไม่แนะนำให้เอามือเขี่ยครับบางทีเราเจอไอ้กืออะไรอย่างนี้ มันจะกัดเอา ก็เดินหากันไปเรื่อย รถไฟมาแล้วปูนปูน ก็เดินหากันไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอเจอแต่พวกเห็ดโคนเห็ดอะไรอยู่ ก็ตอนนี้เราหากันมาสักพักแล้ว ส่วนมากก็จะเจอแต่มันยังขึ้นเป็นลายๆอยู่ครับมันยังไม่ ไม่ไม่โตแต่ตอนเนี้ยเราเปลี่ยนแผนแล้วเพราะว่าเดินบังเอิญมาเจอรังผึ้งผึ้งใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผึ้งใหญ่ก็ อย่างน้อยไม่ได้เห็ดก็วันนี้เดี๋ยวจะเอาผึ้งกัน นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ รังผึ้งพอดีบังเอิญเดินมาเจอ เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนวันนี้ ดูแล้วเห็ดไม่น่าจะออกเยอะเท่าไหร่ เราจะเปลี่ยนมาเอาผึ้งกันเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมสุดแล้วโอ้ย นู่นน่ะเห็นไหมเห็นรังผึ้งไหมครับ ผึ้งหลวง หลังใหญ่พอสมควร เดี๋ยวรอมือตีก่อน สักครู่ครับ เอาละครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเรามาทำเขาเรียกว่าครบเนาะ เพื่อที่จะเอาขึ้นเอ้ยขึ้นไปเอา รังผึ้งกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ก็คน ตีก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้เราทำ
เอาอุปกรณ์
วัยรุ่นทำอะไรอ่ะวัยรุ่น วัยรุ่นทำไรนี่
ทำครบครับ
อ๋อนี่ก็ทำอุปกรณ์ <laughs> ตอนนี้ <laughs> ทำนี่เสียบไปอย่างนี้เลย โอเคครับ ต้องต้องต้องเสียบให้แน่นเลยใช่ไหม
กันหลุดนะ
อืมกันหลุด โอเค นี่ทำอย่างนี้นะครับ แล้วเราไปดูครับ
สุด แต่
นี่ครับท่านผู้ชม รังมันอยู่ข้างบน
นี่ไปขายป่ามานะ
ขาย ขายแล้ว หมดงานแล้วมันเริ่มทำกับตะกอนเออพอได้เลยใช่ไหมได้เงินก้อนเลย
เนาะได้เยอะ
โอ้สามพัน ใส่สามเก้าเลยนะ แบ่งกันแล้วนะ
นี่ครับรังมันอยู่ข้างบน กล้องเราอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราต้องทำอุปกรณ์แป๊บนึง
หยุดไว้ก่อน ติดได้ไหมเดี๋ยวลองมันต้องขึ้นอัน โอ้โห กิ๊กมันไหวนวลนวลแล้วนะ
เออ
เอาเลยพี่ไผ่
เออ
พี่ไผ่เอาเลย
เออ
ติดกระเถา
กลัวไฟจะติดอีก
จุดได้ไหม
ติดเลยติดครบข้างหลัง
ร้อนเนาะ
พี่ไผ่เร่งมือไฟพี่อะ <laughs> ไฟยังไม่ติดเลย
เออ เออจุดแล้วกัน เต็มจุดจุด
อืมไฟกันนะติด ติดแล้ว ไม่เป็นอะไรไปเช็คที่ติดแล้ว จุดเลยก็เต๊ะครบ ฮะ จุดเลยเนาะ จุดเลยจะถึงแล้วอ่ะฟังเสียงแล้ว
เออ
สูงสูงขึ้นดู
แล้วเองก็ไม่เอากระเป๋าออกอ๋อมันมีมีดเหรอ
นี่ก็ทุ่มขึ้นไปยัง
เดี๋ยว
ให้ไวเลยให้ไวเลย
ไปเยี่ยม
ใช่ตีก็ไป โยนขึ้นมาดิไป ทุบทุบเออ
อย่าไหวแรงอย่าไหวแรง
เฮ้ย ไวเลยพี่
ให้ไวเลยให้ไวเลยควันขึ้นแล้วนะ
อุ้ยไปโยนสูง
สอง
เอางูมา
เอาแล้วครับ
ขึ้นน้องพัน
เอาพือควันเลย
เดี๋ยวมันขึ้นมานู่นอีกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัด
กำลังขึ้นแล้วขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
เห็นไหม
ขึ้นแล้วกระพืออีกกระพืออีก
โอ้ยมันก็ทำเยี่ยม
นี่ไปไหนวะไอ้รถพี่ไปไหน
มีดมันอยู่นู่นกับยีนก
เอ้ยคนไทย
กระพือเลย
ไม่ออกกันนะ
เราไม่ใช่ไอ้ที่ไอ้ที่
อะ โอ้ยจะมาจะออก ไอ้วัน ฮะ
หมดแรง
โอ้ย
ให้ควันขึ้นข้างบนให้ได้พี่ไผ่
โอ้ลงไปงุ่นอีก
ลงไปนู่นอีกบอกแล้วว่ากองเก่าก็แม่นแล้ว ล้มหวนเจอล้นหวม
โอ้ขอโทษ
ที่ตีครบอยู่ ควันเนาะ
รถดูดูกล้องด้วย
<laughs> ดูกล้องสิ
ก็มายืนร่มๆดิ
มันมองไม่เห็นนะ
หืมสูงยัง
ซูมแล้ว เห็นแต่ควันไฟ
และตอนนี้ก็เริ่มขึ้นไฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หายปากเห็นอ่อนเลยมั้ยเชื่อตัวมันหรอตัวมัน
กระพือไว้ พี่ไผ่กระพือแรง
ฮะ
โอเคมัดตัว
ฮะ เจ๊เหรอ
เราก็ได้ปล่อยห่างๆ แหนงบอกแหนงบอกว่าอ่อน แหนงบอกว่าอ่อน
ให้ไฟฮุก
ไปเลยไหมไป
ไม่เอาท่านไหม มึงเอาไว้ป้องกันตัวแน่เลยเนี่ย ไอ้เสียงน้อยนี่
แต่ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะเฮ้ย
อ๋อมันเยอะเนาะ
เก็บของไว้ในก่อนนะ
รถถ่ายที่
หายอยู่ผมรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่ไผ่กับพือควันเลย
เฮ้ยเจ๊เจ๊กันลูกจิ๊กครบล่วง
เอาเร็วสิ
ฮะ
ครบล่วง
ครบ
อ้าว
ครบร่วงมึงไปเลยเต้
ปาดทิ้งแม่งเลยจิ๊ก
ฮะ
บวกควัน
โบกควันขึ้นอย่างเดียว พี่ไผ่เขาอยู่ใกล้กองไฟเขาไม่เท่าไหร่อะ เราสิ อยู่นอกกองไฟด้วยไกลด้วย
เนี่ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วผืออีกผืออีกขึ้นแล้ว
ไอ้จิ๊กแม่จะหายใจไม่ออกครับ เนี่ยเนี่ยมาเอาครบไป ปันถึงไว้จิ๊ก
ถึงมั้ง
เออผือเลยควันขึ้นหาจิกแล้ว
ถ้าไม่มีควันให้จิ๊กเย่ โอเค
มองไม่เห็นกันเลยนะครับตอนนี้ เห็นแต่ควันเต็มป่าครับ อาจารย์อาจารย์ไผ่เขาดีจริงๆ
ควันเรื่องอะไร
เฮ้ยเกียร์กลมไอ้นั่นรับของไอ้จิ๊กแทงตูดเลือดไหลไปแล้วมั้ง ฮะ
ไปไปนั่งไปนั่ง
ตัดก่อน ก็โอเคเสร็จสิ้นภารกิจเนาะ ก็เหงื่อแตกกัน ได้น้ำหวานมาแล้ว โอเคครับ ก็จบคลิปพอดีเนาะเดี๋ยว ใครที่ดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปสวัสดีครับ